เอา แล้วคือไอตัวล็อกไม่มาเออ
อ้าวไม่บอกว่าจะเวท
โอ้โหเดินกันขนาดนี้แล้ว
เอ้ยเอาดิ
อยู่นี่ เออไปละ แล้วทีโมได้ด้วยอย่างชอบ
ก็วาร์ปกลับดีเกิลอยู่ไม่ได้กลับตรงนั้นนะ
สวยมาก นี่
เทเลพอร์ตเลยเลิศมาก
จบไหม จบไหมพี่แบงค์อุ้ยอยู่นี่
<laughs> เห็นเลย
เอาดิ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  คุณนิว
สวย
อุ้ยโอ้แปดแล้ว
<laughs>
อะไรกันมาเนี่ย เอา quest เสร็จเลย
ทีโบกว่าจะตีเยี่ยกูจะตายไปแล้ว
บอกแล้วบางทีแบบ บางทีแพ้เนี่ยบางทีมันต้องเล่นอะไรบ้าๆแบบเนี้ย แล้วมันชอบชนะ อย่าเพิ่งรีบดันนะพี่ค่อยๆ เดี๋ยวพี่เจอแก๊ง อ่ะเข้า เอาซับ
เสียดายไม่มีตัวทำซีซีให้
ไม่มีมานานแล้ว
เฮ้ย
อ่า
เออ
ตีมานี่หน่อย
ไปดิไปดิ มันเห็นแล้ว
แม่งกูสึกเดินแมงนูน เดี๋ยวรอ
เอ้า กระจกมานะ
นิวเคลียร์เลนเลยครับ
ยาหนูอยากขึ้นลูก
ตายซะ อุ้ยไม่ตาย มึงก็นะก็เฮียนี่
เคลียร์เลนแล้วมาช่วยพี่หน่อย
เด็ก
ยังเกอร์ยังแป๊บนึง ฟาร์มได้อยู่ฟาร์มไปก่อน
เฮ้ยพี่แบงค์
ปล่อย
กระจกมา
มัน
คือเฮียมากคืออะไรอ่ะ
ก็ดีแล้วถ้าเจอง่ายๆบ้างของง่ายบ้างแหละ อุ้ยกระจงอยู่นี่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันติดไปแล้วก็มันติดไปแล้ว
ตัวเรารอดมาทางแม่น้ำก็ได้
อุ้ยไม่โดนเหี้ยนิดเดียว
แล้วทีโม่ได้หมดเลยอีเหี้ย เป็นห่าอะไรเนี่ย damage แล้วก็ damage กูอีเหี้ยละได้หมดเลย
โม่มันล้าหมดเลย อีโม่มันล้าหมดเลยที่มากเฮียฮู้
คือ damage กูทั้งนั้นเมื่อกี้ เฮ้ยประดินสวัสดีครับใครซับ
น่าจะได้ป้อม
น่าจะเป็นอีนี่แหละ
เอาป้อมไม่ได้เลยก็มันไม่มี teleport
น่าจะเป็นอีถือปืนนี่แหละที่ซับ อีทีโม่ไปแล้ว6-5 ตัวน่ะ นี่ก็ตายอีกอะนะ ดูดิ
เอากลับมาแปดไปตีเลย
ฟาร์มจน ได้ค่าหัว <laughs> ฟาร์มจนได้ค่าหัวคือ
อุ๊ย
เฮ้ยเล่นกึ่งเวทไว้นี่ มีตีด้วยแล้วก็เวทด้วยสาย skill
มังกรตีไอ้ปอมโดนมังกรตี
พี่แบ๊ก อาติฆ่ามาให้ได้
เอาคนละตัวกันเลย
โอ้ยโดนเหนื่อย โอ้โห อันตีก็ไม่มีเมื่อกี้
เฮ้ยเยอะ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 ติสามตัว เอาว่าได้ฆ่าแหละ โอ้ยก็โดนยับยับเลย
ยากอ่ะ ต้อง เดี๋ยวต้องขึ้นไปอันติให้เขาหน่อย
แรงมาก
ต้องอะไรวะนะ
โอ้ no โอ้ no
เหตุเยอะไม่ต้องกลัวหรอก
เอาดิเอาดิเห็ดมาเต็มเลยมึงดีพอดี
ต่อได้เนี่ยอาร์ตี้
หืมพี่มันแฟดมาปาดผมคอขาดเลย
พี่แบงค์หลังเข้าหลังเข้า
ถอยกันนี่ถอยกัน เอาโดนล้อมไหมเนี่ย
อันนี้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  อุ้ยนี่นี่นี่
อันตี้ป้อมกลาง
ต้องการอะไรพี่ผมจะโดนแล้ว <laughs> นี่มันแฟดแล้วไอ้นี่แฟดแล้วไอ้นี่แฟดแล้ว
สุดยอด
เฮ้ยอะไรวะน่ะ ทีโมลูกออกมาพี่
สิ
หยุด สโล
มันไม่ตีป้อม
สโล โอ้โห กูมีปืนสโลจริงเปล่าวะ เป๊ะเกินใช่รอบนี้เป๊ะมากเลย เป๊ะจริงเป๊ะจริงเป๊ะแห้ง โอ้
โอ้ย
โอ้โห โอ๊ย ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวหลับไม่กลัวเราหลับ เออ
น้องไปไหน
ตายแล้ว
โอ้โหรอดได้ไงวะ ล็อกอนาคตอีกแล้วไอ้นิว
ตลอดไป
ไอ้เหี้ยอยู่ตรงนี้เกือบแบบอื้อหือนิดเดียวแคบๆอ่ะ
ก็ควรจะชินได้แล้วว่าล็อกอนาคต
<laughs>
โอ้ยเจ็บ
คือแบบอื้อหือ เธอนี่นะ
คือมีฉายาเมื่อไหร่ฉายายังล็อกอนาคต
เเกอร์
เออ เนี่ยอย่าเราคนละฉายาเลยล็อกอนาคตอาจีก็รถถังตลอดไปเดี๋ยวพี่ชื่อว่าอะไรดีพี่อย่าพึ่งดีกว่าเอออันนี้น่าจะเหมาะ
ชอบล็อกอนาคตเออน่าจะมีฉายาล็อกอนาคต
ก็เอาเลสไปก็ได้นะเกอร์ เลสโกเลมเอาอะไรไปเลย เฮ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอา
เอา support
support ได้ตรงเนี้ย โอ๊ยช่วยด้วย เหี้ย
ระวัง
เหี้ยเอ้ย
อุ้ยหายไปเลย
กูหมั่นไส้มึงแต่เวลาแล้วขอลาดหน่อย
แก๊งอะไรฮะ
อัตคาร
โอ้ยพี่แบงค์เข้ามาน่ะ
ไม่มีอันตีนี่ เพิ่งใช้อันตีไปหรือเปล่าไม่ใช่เหรอคุณนิวล็อกอนาคต เลิศ ตัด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  อ้าว ไอ้เหี้ยอันตีจะผ่านตัวไป ตาย
อีฟิลิปปิ
มัน
โดนมาแล้วเฮ้ยพี่เกอร์แล้ววะเยอะ
เอ้ยเอาดิพิกเกอร์กำลังไป รอได้ไหมรอได้ไหมรอได้ไหม
เลยเอาเลยล่อมันล่อมัน
พิกเกอร์มาแล้ว
ล่อมันเลยล่อมันเลย
โอ้โหแล้ววิ่งไวจังละสูอุ้ยยากระตุก ล็อกขาและมองไม่เห็น
อัดไหน
อะไรกันเลย
โกนมันโกนมันโกนมันโกน
ไว้ใจได้ไงว่ามันจะไม่ตาย
กระเลน
อ่ะ
นะ
เหี้ยตกใจมาเลยพวกเวน
โอ้โหนี่กูคุยคุณเนี่ยตั้งนานตายห่าละ
ทำไม
คุยคุณเนี่ยตั้งแต่ตอน หน้ามังกรอ่ะ
พูดว่าเมามาก่อน บาลอนเลยอ๋อ อยากได้ป้อมก่อนนะคุณประเด็น พี่เกอร์เป็นตาญาติอยู่นะ
ว่าไม่น่า work อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหนมาแล้ว
สักหน่อยไหมล่ะ นิวนิวฉันขอแบบไม่ล็อกอนาคตมานี่เดินมานี่เดินมานี่เธอเดินมานี่ เดินมานี่ตัวดีเดินมานี่ ดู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 ให้ฉันล็อกก่อนนะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอา เออ โอเคกูโดนตีตาย
อุ้ย
โอ้ย อาร์ตี้
เออเนี่ยเวลาเข้าอย่างเงี้ยอันติไปเลยไม่ต้องไปล็อกก่อนจำไว้
อาร์ตี้แม่ง
คือตั้งใจด้วยนะเมื่อกี้คือยิงหนึ่งทีแล้วค่อยกดเข็น <laughs> คือกูตั้งใจเลย
เลวว่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่านะอยู่นี้มึง
เฮ้ยข้างหลังกระจงไม่มีแฟดกระจงไม่มีแฟด
อะไรอะน้อง
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเกมนี้มันเกิดอะไรขึ้น
มีคนบ้าเหี้ยเห็น
ทำเพื่อนทำไมเอ้าก็อยากลองเช็ค damage ดูว่าจะแรงไหม
อย่าแจกเลนฮะ
ลัดอุ้ยลัดไม่ทันขอลัดเปียง <laughs> กูคน
เร็วมาก
โซโล่บาลอนได้ไหมวะ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหพี่ ตะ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  slow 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 slow
เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
อะไรล็อกอนาคตสุดๆอะไรวะเนี่ย
โอ๊ย
เยี่ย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 
กูไม่ทัน
คือทีมไม่ต้องมีแบงก์ก็ชนะ
กูทำไว้หมดแล้วไงเพื่อน
เฮ้อ ทำอะไรเอ่ย
แล้วเขาก็ไม่ยอมนะคือเขาก็ไม่ยอมนะ
เนี่ย
สูง10มากไปแล้ว
พี่ลงไปแกงล่างกี่รอบพูด
รอบเดียว
เฮ้ยเอาอ่ะพี่เกอร์เขาเอาอ่ะพี่เกอร์เขาขอ
พิกเกอร์ขอยิงหน่อยนะแตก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 อุ้ยยิงพิกเกอร์เบาจังอะ ยิงพิกเกอร์เบามากเลยอะ โอ้โหอุตส่าห์ยืนแบบลองดูว่าเออพิกเกอร์เฮียพิกเกอร์ไม่เจ็บเลยอะ
กูก็เลยเจ็บ
ตีบ้านแล้วกัน พอละ
วิทารี
คืออุตส่าห์ว่าจะ
จบแล้วนอนได้
ยิงพิกเกอร์เช็ค damage ไอ้เหี้ยไม่ตาย